มีปลาครับขายปลาอันนี้ขายน่าจะเป็นเนื้อหมูท่านผู้ชม นี่ครับมันจะเป็นเนื้อ ก็จะเป็นผู้หญิงโดน ผู้ชายลุมอันนี้ก็จะเป็นสื่อเรื่องราวว่าจะเป็นโสเภณีอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการตีไก่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมี คนเฒ่าคนแก่เด็กน้อยตีไก่ครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็น จะเป็นเวลาครับตั้งเวลา ในการชนไก่ครับเป็นยกเป็นยกครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคลิปนี้อยู่กับผมช่อง Kowitchanel นะครับผม คลิปนี้อยู่ที่วัดเชิงท่าครับผมนี่ครับศาลาการเปรียญ สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นอาคารสองชั้น รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ นี่ครับวัดเชิงท่า ตั้งอยู่นอกเมืองอยุธยาทิศเหนือครับริมแม่น้ำลพบุรีครับผมหรือคลองเมือง แม่น้ำฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำลพบุรีหรือเขาเรียกปัจจุบันนี้เขาเรียกคลองเมืองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพื้นที่รอบๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปราง แล้วก็วิหารครับท่านผู้ชมนู่นครับ พามาดู ภาพวาด ที่ ศาลาการเปรียญที่วัด เชิงท่าครับผม นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นภาพวาด เป็นเล่า วิถีชีวิตของ สมัยแต่ก่อนครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็สีก็จะลอกออก หน่อยนะครับ ผมว่า ทำมานานแล้วครับผมตั้งแต่สมัยรอสี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นภาพวาดเล่าเรื่องราวของ คนสมัยโบราณครับสมัยแต่ก่อนครับท่านผู้ชมนี่ครับ เป็นเล่าประวัติศาสตร์ ชีวิตความเป็นอยู่ของ ของครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นการ จับปลาครับท่านผู้ชมอันนี้เป็น คลองสายปลา นี่ครับภาพวาด ตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ครับทำให้ นี่ครับ มัน มันซึมมันชื้นครับท่านผู้ชม พื้นของ ผนังของ การฉาบไว้ชื้นครับเลยทำให้ร่อนครับท่านผู้ชม ชื้นขึ้นข้างบนครับทำให้สี ภาพวาด ของผนัง ศาลาประเรียนศาลาการประเรียน ที่วัดเชิงท่าครับ ข้างบนนั้นก็เป็นเทวดาครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น ท่าเรือครับ เด็กๆเล่นน้ำเต็มเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับมาดูภาพวาด แต่ละจุดแต่ละผนังครับ ตะกี้ผมถ่ายมาจากฝั่งนู้นครับท่านผู้ชม ถ่ายมานี่ครับ นะ นี่ครับ เสียงดังเด็กน้อยเล่นน้ำนะท่านผู้ชม ข้างบนนี้เป็นเทวดาครับ ส่วนข้างล่างผนังนี้ก็จะเป็นการวาดเล่าเรื่องราวของ เทวดาครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น เล่าเรื่องราวของชาวบ้าน จะเป็นด้านล่างครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวหน้าต่างครับท่านผู้ชมก็จะเป็นการจัดเจกัน ภาพลายเจกันแล้วก็ดอกไม้ครับ จริงๆแล้ว ภาพวาดนี่จะมีทั่วเต็มผนังเลยครับท่านผู้ชม แต่เพียงว่า ฤดูกาล หรือ เขาเรียกอะไรครับท่านผู้ชมเรียกเรียกแบบว่าการเวลาครับทำให้ ภาพวาด เจือจางลงครับแล้วก็ลอกออกครับท่านผู้ชม นี่ครับ จะเป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่าครับ ของชาวบ้านครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี มีปลาครับขายปลาอันนี้ขายน่าจะเป็นเนื้อหมูท่านผู้ชม นี่ครับมันจะเป็นเนื้อ ก็จะเป็นผู้หญิงโดน ผู้ชายลุมอันนี้ก็จะเป็นสื่อเรื่องราวว่าจะเป็นโสเภณีอะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นการตีไก่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็จะมี คนเฒ่าคนแก่เด็กน้อยตีไก่ครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ก็จะเป็น จะเป็นเวลาครับตั้งเวลา ในการชนไก่ครับเป็นยกเป็นยกครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นค้าขาย นี่ครับอันนี้ก็เป็นผักเป็นกล้วยครับ นี่ครับขายเป็นเรื่องราว ของนอกกำแพงครับนอกวังครับท่านผู้ชม นี่ครับ เรื่องราวของ ข้างล่างก็มีนะครับท่านผู้ชมแต่เพียงตอนนี้ลอกออกหมดแล้วครับท่านผู้ชม อยู่ที่ วัดเชิงท่าจังหวัดอยุธยานะครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นของเทวดาครับ ส่วน หน้าต่างที่เป็นนี่เป็นไม้นี่เป็นไม้พับขึ้นครับคล้ายๆเป็นบานเกล็ดนะครับท่านผู้ชมก็จะมี ภาพวาดติดครับติดที่ไม้นี่ครับเป็นภาพวาดอะไรไม่แน่ใจครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นเทวดา ไหว้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เรื่องราวของ นักรบครับผมนี่ครับก็จะเป็น หนุมาน เป็นนักรบเป็นเรื่องราวของหนุมานครับท่านผู้ชม ขี่ม้านี่หนุมานเป็นยักษ์ครับหน้ายักษ์ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับการ การพับขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ ถ้าลงมาก็จะปิดครับท่านผู้ชมจะปิดเหมือน จุดนู้นครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้ครับอีกอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ฝั่งติดแม่น้ำ แม่น้ำลพบุรีแล้วหรือว่าคลองเมือง ก็จะ ก็จะเป็นหน้าต่างบานไม้ครับ นี่ครับ ศาลาการเปรียญครับผม ที่วัดเชิงท่า จังหวัดอยุธยาครับ ผนัง ของศาลาจะเป็นการเล่าเรื่องราวครับท่านผู้ชม ศาลานี้จะเป็นสองชั้นนะครับ นี่ครับ เป็นภาพวาดภาพเล่าครับ ชมนี้อันนี้ก็จะเป็นพระ ใส่บาตรครับ นี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรครับเป็นหนุมานนะท่านผู้ชม นี่ครับจะเป็นเล่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าครับจุดนี้ บนนั้นเป็นเทวดาครับ นี่ครับ นี่พระพุทธเจ้าให้ทำครับท่านผู้ชม เป็นหน้าต่างครับหน้าต่างก็จะเป็นลายดอกไม้ครับลายเจกันดอกไม้จัดวางบน เขาเรียกอะไรครับอันนี้เขาเรียกโต๊ะ ก็จะเป็นจัดวางสำหรับอันนี้จะเป็น ภาพวาดที่ติดผนังนะครับแต่ตอนนี้ลอกหมดแล้วก็จะเป็นตรงนี้เป็นช้าง จะมีเทวดา นี่ครับ เป็นภาพวาด นี่ กลับมาอีกรอบครับตรงมุมเริ่ม อันนี้ก็จะเป็น เสาไม้ครับเสาไม้ก็จะมีหนึ่งสองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามเสาครับผม ป้านี่เขาเรียกเรียกอะไรครับนี่นี่ สมาธิ นี่นี่ครับเป็นสมาธินะครับท่านผู้ชม <laughs> ส่วนนู้นเหรอครับ สังเค็ดเนาะ สามารถ สามารถใช่ไหมครับสามารถ ธรรมะเนี่ยไว้ให้ อ๋อพระแสดงธรรม นี่ครับเป็นสามารถจุดที่พระนั่งแสดงธรรมครับท่านผู้ชม อันนู้นก็พระนั่งเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อนั่งพระสวดสีรูปครับท่านผู้ชม นี่เป็นลาย ภาพวาด หนุมาน หน้าลิง อันนี้เป็นพื้นไม้อะไรครับ ไม้พื้นนี้ครับ มันจะเป็นไม้สัก ผุพังหมดแล้ว ครับอันนี้จะเป็นด้านหลังครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังครับ นี่จะเป็นด้านหลัง ด้านหลังของศาลาประเรียนครับท่านผู้ชมนี่ครับ มันเป็นชั้นบนครับ ท่านผู้ชม เป็นข้างข้างในแค่เป็นโถง เป็นโถงนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมืดหน่อย นี่ครับข้างในก็เป็นโถงนี่ครับขึ้นไป ปึ๊บนู่นครับมันเป็นหลังคา เป็นไม้นะครับแต่เป็นภาพวาดเป็นสีภาพวาดครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นด้านข้างครับ ด้านข้างของศาลาการเปรียญครับผมด้านขวา นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นทางเข้า นี่ก็จะเป็นอาคาร เป็นอาคารใต้ดินอีกนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ครับ ข้างล่างน่าจะเป็นห้องเก็บของครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นห้องเก็บของ จะพาเดินไป ฝั่งนู้นครับ กุฏิหรือที่นอนกุฏิที่จำวัดของพระ นี่ครับ อันนี้เป็นแผนที่ของอยุธยาครับผม อยุธยา นี่ครับ ชมอันนี้เป็นด้านข้างด้านซ้ายนะครับ ท่านผู้ชมผมปรับแสงก่อนครับ นี่ครับอันนี้เป็น ด้านข้างเป็นด้านซ้ายนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าจะอยู่ฝั่งนู้นครับ นี่จะเป็นมองมองมองจากด้านหน้าก็เป็นด้านซ้ายครับท่านผู้ชมข้างล่างน่าจะเป็นห้องเก็บของครับ นี่ครับท่านผู้ชมด้านล่างก็จะเป็นห้องเก็บของ ใต้ศาลาการเปรียญนี่ครับ นี่เป็นรอยน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมปีห้าสี่จะท่วมขึ้นมา เต็มนี่เลยครับท่านผู้ชม จะทำให้ความชื้นชื้นเข้าไปข้างในชื้นที่ผนังครับ ก็เลยทำให้ภาพวาดต่างๆเสียรูปไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นข้างครับ นี่ครับวัดเชิงท่า ตั้งอยู่นอกเมืองอยุธยาทิศเหนือครับริมแม่น้ำลพบุรีครับผมหรือคลองเมือง แม่น้ำฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำลพบุรีหรือเขาเรียกปัจจุบันนี้เขาเรียกคลองเมืองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับพื้นที่รอบๆนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นพระปาง ก็วิหารครับท่านผู้ชมนู่นครับ